นะครับของการแต่งงาน แล้วเราก็มีทีมงานที่ค่อนข้างจะ professional แล้วก็เป็นอะไรที่ว่าเป็น expert ในทางด้านนี้ ซึ่งก็คือคุณชาลส์นะครับ เขาก็มีทีมงานที่อยู่กับเขา สามารถจัดทุกแบบทุกรูปแบบได้ไม่ว่า ต้องการงานแต่งงานแบบไหน อย่างที่เห็นถ้าเกิดต้องการแบบนี้ ง่ายมาก หรือว่าต้องการเป็นอีกรูปหนึ่ง แล้วแต่ บอกเรามาว่าอยากได้แนวไหน เราจัดได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Church Catholic ก็ได้ หรือเป็นแบบ พุทธก็ได้รดน้ำสังข์อะไรต่างๆ ส่วนในเรื่องของการจัดเลี้ยง ได้ทุกรูปแบบ เชฟเราสามารถ มีความชำนาญไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาหาร Western อาหารจีน อาหารไทยได้หมด หรือว่าถ้าเกิดต้องการจัดเป็นแบบ เป็น cocktail party ก็ได้อีก
จริงๆ ถ้าถามว่าธีมอะไรเป็นพิเศษไหม คือที่นี่มันค่อนข้างที่จะแตกต่างนะครับ เราไม่ได้ ว่าโอเค เราต้องการจัดธีมนี้ในลักษณะนี้แต่โดยรวมแล้วเนี่ยลักษณะของการจัดงานแต่ละรอบที่มันเป็น showcase อย่างกับปีนี้นะครับ เราจะเน้นความเป็น homey มากกว่าซึ่ง
อืม
ลูกค้าจะเลือกสถานที่ที่ไหนก็ได้นะครับในการจัดงาน แต่ถ้าคุณเข้ามาที่นี่เสร็จปุ๊บหนึ่งในตัวเลือกนั้นคือมันต้องเป็นเซ็นทาราคือเราจะ consult ให้ตั้งแต่กระบวนการแรกไปเลยนะครับว่าคุณจะต้องหา organize ยังไง คุณจะต้องไปคุยกับ organize แบบไหน
อืม
ลักษณะยังไงรายละเอียดเป็นยังไง สิ่งไหนที่คุณต้องเตรียมบ้าง ในระยะเวลา 6 เดือน 3 เดือน แล้วก็ก่อนจัดงาน
บางคนมานี่เดือนเดียว